เขมรเนาะฮ้อง U N ไปเรียบร้อยนะ ว่าไทยนั้นบ่ยอมส่งทหารทั้ง สิบแปด นายคืนให้หลังจากที่มีการ อ่าสั่งหยุดยิงไปแล้วนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง F C ทางฝั่งไทยเบิร์สุผู้สุคนนะ เรื่องมีอยู่ว่าเนาะกัมพูชาของเฮาเอ้ยนะบ่แม่นนะของเขาของเขาบ่ผิดนะ เพื่อนบ้านสุดที่ฮักสุดที่เป็นตาแพงสุดที่จะเอาไว้ในศาลพระภูมินะ ได้ออกไปเฮียข้อง เฮียนไปยังสหประชาชาติ U N นะ ว่าเฮ้ยนะ ไทยบ่ยอมส่งทหารทั้ง สิบแปด นายคืนให้ทั้งๆที่ อ่า พวกเขาได้หยุดยิงไปแล้วนะ เออ อยากบอกว่าโอ้โห นะ <laughs> ฟังคือว่าตอนนี้ทหารทั้ง สิบแปด นายหันกำลังอยู่ในค่าย อ่าทหาร ค่ายอ่าทหารตากอากาศอยู่ตามแนวชายแดนเนาะอืมจ้านะ บ่แม่นเด้อนะ มันเป็นค่ายปกติในจากทางฝั่งไทยนะ คือเป็นค่ายฟรีนะแต่ห้ามกลับบ้าน ฟรีข้าวฟรีน้ำนะ <laughs> หลังจากมีการสั่งหยุดยิงไปแล้วนะได้มีข้อตกลงหยุดยิงกันก็คือได้สัญญาว่า จะคลื่นคืนหลังปีใหม่นะ เว้าง่ายๆกับเออเว้าง่ายแต่เฮ็ดยากนะนะ ยิ่งช่วงนี้ยังมีเสียงแบบ ปะทะจากชาวบ้านมีการปะทะกันอยู่พักๆหนึ่งนะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าคือการหยุดยิงแท้หรือบ่นะหรือว่า หยุดยิงตรงนี้แล้วก็ไปยิงตรงนั้นสินะ <laughs> หลังจากกัมพูชาเนาะเข้าสู่เส้นทาง U N นะพอไทยยังบ่ส่ง ทหารคืนนะกัมพูชาก็เดินสายดราม่ารัวๆเลยนะ รอบแรกแจ้งผ่านการทางทูตนะ รอบสองแจ้งสื่อบ้านตัวเอง แจ้งสื่อทางบ้านตัวเอง แจ้งสื่อกัมพูชานะ รอบล่าสุดนะ ไปฟ้องครูใหญ่นะ เอ้ย ไปฟ้อง U N นะ บ่แม่นครูใหญ่ไปฟ้อง U N เลยจ้า นะ เฮ็ดเล่นคือ เด็กน้อยในห้องเฮียนหันตะโกนใส่หรือว่าเว้าเสียงดังๆใส่ครูว่า คุณครูคะ เพื่อนยึดปากกาหนูไป เสียมยึดปากกาหนูไปโอ้เบาบ่ออกนะบ่คือนะ แต่เวอร์ชันนี้คือ อันคุณครูคะนะ เอ้ยครูสินะ เพื่อนมันยืมทหารหนูไปสิบแปดคนบ่คืนสินะนะเมนมันสิตะโกนฮ้องไปแบบนั้นแหละนะฟ้องเลยนะ ซึ่งไทยก็บ่ได้ตอบโต้ได้ล่ะตอบบ่ได้ตอบโต้แฮงนะแต่ว่าไทยเขาก็เงียบไปก่อนนะ เขาเอิ้นว่า เอ่อ เงียบได้ต่อนะ แต่ว่าไทยก็ยังเล่นบทแบบว่า คนพูดน้อยแต่ต่อยหนักอันนี้นะนะ ซึ่งบ่มีการทะเลาะออกสื่อมานะ แต่ว่าบ่ได้ฮีบส่งตัวทหารทั้ง สิบแปด คนนั่นกลับนะ แต่ว่ายังจะตรวจสอบทหารทั้ง สิบแปด นายอยู่นั้นว่าพวกนี้อันมาเดินตามแนวชายแดนที่ยังเนาะมาเดินเล่นบ่หรือว่ามาเที่ยว หรือว่ามาฝากของบางอย่างไว้ในป่าสินะนะเพราะว่าเขมรมันมีมักมีของฝากเลยนะนะฝากไว้ใต้ดินสินะนะ อืมจ้ะ อันนี้เรื่องนี้มันบ่แม่นแค่เรื่องว่าตัวเลข สิบแปด นายนะ มันคือมากในเกมการเมืองระหว่างของสองประเทศนะ เพราะการจะส่งหรือบ่ส่งนั้นมันมีผลต่อการเจรจาในอนาคตนะ ซึ่ง ทางกัมพูชาหันไปฟ้อง ยู เอ็น ก็คือว่าเอาคล้ายๆเอาไฟสายไปส่องให้คนทั้งโลกได้เห็นนะ <laughs> เห็นบอกขนาดมีอ่า โทรศัพท์ของทหารมันเฮ็ดเฮียมันบ่ทางฝั่งไทยเก็บได้นะ ซึ่งเปิดออกมาก็มีการ อ่า เป็นทหารของทางฝั่งเขมรนั่นนะที่เขามี ระเบิดนะเขาพยายาม ถ่ายตอนที่เขา สอนกันระเบิดนะนะบางระเบิดบางในทุ่งกับหันเนาะ ฮ่าอันนี้แล้วเขาก็คงคิดคิดในใจนะกัมพูชาคงจะคิดในใจเบิ้งนะ ว่าไทยมันจะยอมคืนบ่นะพยายามดิ้นเหตุทุกอย่าง แต่บางอีกมุมหนึ่งนะ บางคนก็บอกว่าก็คือเหมือนเพื่อนบ้านยืมของนะ แล้วบ่คืนนะ คล้ายๆพอทวงไปก็โพสเฟซบุ๊กประจานสินะนะ ถามว่ามันช่วยบ่นะ มันก็อาจจะช่วยได้ แต่ก็เว้นให้ สายตาชาวโลกคันเลิกหัวเราะเมนได้นะ บ่ว่าทหาร สิบแปด นายจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้หรือว่า บ่ได้กลับนะ ก็เป็นสิ่งที่เห็นคือ การเมืองนะระหว่างประเทศก็คือ คล้ายๆคือละครนั่นแหละนะ เรื่องนี้ก็จะมีตัวร้ายตัวประกอบนะ และก็คนยืนงงนะ คนยืนงงก็มาอีกได้ปะเนี่ยค่ะนะ การฟ้อง UN ก็คือการโทรหาแม่ของตัวเองนั่นแหละนะ การฟ้องแม่นะว่าเพื่อนแย่งจิงขนมจันนะ <laughs> บ่ถึงหมู่ญาติขนมนะ และก็คำสุดท้ายที่บอกว่าการหยุดยิงอาจจะเป็นแค่คำสวยๆดูหรูนะ อันที่จริงแล้วก็เอามาใส่ในการแถลงข่าวแต่สนามจริงหันก็ยังมีการ อ่าปังๆอยู่เป็นบางครั้งนะ แต่ก็น่าเสียดายเนาะที่ทางประเทศเขมรหัน อยากได้สันติแบบจอมปลอมนะ อยากเห็นให้สายตาชาวโลกเบิ่งว่าเป็นคนมีความยุติธรรมนะ เป็นคนที่ มักสันติภาพนะ เป็นคนที่บ่มักก่อปัญหานะ เป็นคนที่อยากอยู่แบบสงบสงบเนี่ยนะ สงบแบบ อ่าของเขาใน คือการที่ว่าสายตาชาวโลกนะในคำบอกของผู้นำหรือว่าในสายตาคนที่ออกไปประท้วงอยู่นอกประเทศนะ ที่ถือป้ายสู้กันเอ่อ Cambodia and one please ว่าได้อัน อ่า Thailand อันอยากได้ นี่นะอยากได้สงครามเพิ่นว่านะ มันจอมปลอมกัน เบิ่งมันย้อนแย้งนะกระทั่งล่าสุดในการนอมมีการยื่นไป เขียนจดหมายอ่าลักอุ้ยบ่แม่นจดหมายขอสันติภาพนะไปหากับนายกคนใหม่นะ บางอย่างสักอย่างบ่นะ มัก อ่า แทงข้างหลังปานนั้นไทยน่าจะไว้ใจได้ยากเนาะ เดี๋ยวจะเป็นคืออ่านายกคนก่อนนั่นนะ ถึกหักหลังไปนะไทยเขามีประสบการณ์แล้วเขาเจ็บไม่ลืมนะจ๊ะเจ็บแล้วจำนะ เขาบ่ยอมแบบว่าให้ มาเป็นรอบสองรอบสามผิดพลาดกันไปสินะนะ เขาบ่เฮ็ดแล้วเขาจื้อนะว่าไผเฮ็ดหยังกับเขานะ เอาห้องไปโลดห้องฮอดใส่ก็ห้องไปเนาะไทยเขาจะนั่งแบบเงียบๆตอบแบบเบาๆ พูดเบาๆก็เจ็บสินะนะอ่ะ